สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ เอฟ ซี ภาพอาจจะดูแปลกตาไปหน่อยนะฮะเพราะว่าใช้กล้องแบบใหม่ เป็นกล้องที่ต่อไปก็จะพยายามใช้กล้องตัวนี้ถ่ายให้ได้ เยอะที่สุดนะฮะแต่ว่าเป็นคลิปแรกไม่แน่ใจว่าภาพที่ออกมาเนี่ย จะดูมืดไปไหมเพราะว่าผมมองที่ ที่หน้าจอตอนนี้คือ หน้าผมทำไมแบบว่าดู ค้ำๆจังเลยนะฮะไม่รู้ว่าจะปรับอัตโนมัติไหมนะฮะ ก็โอเคเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะฮะ ก็วันนี้เพิ่งไปซื้อเหล็กมา ปึ๊บเออนี่ สลับกล้องเพิ่งไปซื้อเหล็กมานะเหล็กนี้จะเป็นเหล็กที่อ่าเป็นแปรของหลังคาโครงหลังคานะครับ ก็ทั้งหมดประมาณอ่าผมว่าประมาณสามสิบ สามสิบกว่าเส้นนะฮะสามสิบกว่าเส้น ก็มีตัวเหล็กสองนิ้วคูณสองนิ้วห้าเส้น ตัวนี้สองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วก็ประมาณยี่สิบแปดเส้นนะฮะ เอามาขึ้นโครงหลังคาตอนนี้ก็ขึ้นแล้วใกล้แล้ว เอฟ ซี บ้านย่าหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปดู พี่ทุยก่อน จะเห็นว่า มีฝ้าอยู่ตรงนี้นะฮะมีฝ้าอยู่นี้ เป็นฝ้าที่เป็นรูๆเผื่อระบายอากาศเผื่อช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะฮะไม่แน่ใจว่าใช้ช่วยได้เยอะไหม เนี่ย ทีมพี่ทุยกำลังทำงานอยู่นะฮะ เออ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปดู อ่านี่ ตรงนี้นะฮะ เป็นฝ้า
ตัวนี้ตู้เอาออกมาให้เนาะ
จะประกอบอย่างนี้นะฮะ เอฟ ซี อันนี้น่าจะเป็นแผ่นแรกใช่ไหมพี่สง
ครับ
แผ่นแรกเนาะ
กำลังหาฉาก
กำลังหาฉากอยู่อ๋อ นี่ ก็ถ้าไม่ติดเนี่ยบางทีมีนกมีอะไรบินเข้าไปนะ เอฟ ซี มันก็จะลำบาก
เอาหยังน็อต
ไหนๆก็ทำแล้วก็คือทำให้เสร็จไปเลยทีเดียว มันจะมีรูข้างล่างใน เอฟ ซี ตรงนั้นน่ะ ถ้าไม่ทำเนี่ยบางทีนกมันจะบินเข้าไปแล้วแถวเนี้ยนกพิราบมาเยอะมาก นกพิราบเยอะ ก็ กันไว้กันหนูกันนู่นกันนี่บางทีหนูมันขึ้นมาได้นะฮะ นี่พี่ทุย โอเคทั้งหมดสี่สิบสี่ตารางเมตรนะฮะ เดี๋ยว โอเค <laughs> ผมกำลังลองกล้องอยู่ใน เอฟ ซี ว่ากล้องเป็นยังไงบ้างคือกล้องตัวนี้เนี่ย ทีมพวกยูทูบเบอร์เนี่ยเขาใช้กันเยอะนะฮะเขาใช้กันเยอะ ก็เลยจะมาลองดูว่าภาพที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมแต่ผมรู้สึกว่าภาพมันสมจริงมากเลยหน้าผมแบบว่า ค้ำๆนะฮะ โอเคเดี๋ยว มาดูด้านในนะ เอฟ ซี ก็ไม่มีอะไรมาก นะฮะห้องต่างๆก็เรียบร้อยแล้วอันนี้เขาติดขอบแล้ว เอฟ ซี เห็นไหม อันนี้ติดขอบแล้วก็จะสวยประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูที่ ห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะห้องน้ำของคุณแม่ เป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ เอฟ ซี สวยงามนะฮะ นำทีมโดยพี่โดมอ๋อนี่ติดแล้วนี่ เอฟ ซี ประตูนี้ติดแล้ว นี่นะฮะปิดสนิทนะฮะ เรียบร้อยสวย นี่ฮะประตู น่าจะเพิ่งปิดนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ ตัว มือจับ เพราะว่าเขาไม่ได้เจาะมาต้องมาเจาะทีหลัง อันนี้ทนน้ำทนแดดทนฝนเขาบอกแต่ว่าใช้ในบ้านพ่อบอกเขาบอกว่าทน ชอบ ชอบตรงที่ลายของมันดู ดู หรูดีนะฮะ เอฟ ซี โอเคมาดูห้องน้ำอันนี้ก็ปูนวันนี้น่าจะเสร็จพี่โดมวันนี้เสร็จไหมเนี่ย
เสร็จครับผม
เสร็จเนาะแล้วน่าจะได้ปูกระเบื้องไอ้ยาแนวเนาะ
ครับผม
น่าจะประมาณนั้นกว้างนะ เอฟ ซี ไซส์โอเคเลยแหละนะฮะไซส์กว้าง สองเมตรกว่า คูณเมตรแปดสิบเจ็ดสิบประมาณนี้ อันนี้เมตรเจ็ดสิบนะฮะแล้วก็ลึกประมาณสองเมตรครึ่ง เนี่ย เอฟ ซี ปูทั้ง ทั้งแถบนะฮะ ผนัง เรียบร้อย นี่ โอเคแล้วมาดูห้องเสื้อผ้าของคุณแม่นะฮะ เป็นยังไงบ้าง โอ้กล้องกล้องตัวนี้ดีนะ เอฟ ซี กล้องตัวนี้ปรับแสงให้ พอมันมืดๆผมมองตัวเนี้ยจะมืดๆนะ เอฟ ซี แต่ว่าดูในกล้องนะสว่าง เหมือนกับว่าเขาเขาปรับแสงให้อัตโนมัตินะฮะ ปั๊บ โอเค ปรับแสงให้อัตโนมัติ สว่างดีก็เหลือกระเบื้องอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณห้าแผ่นนะฮะ ประมาณห้าแผ่นก็สองกล่องเมื่อกี้ไปซื้อมาแล้ว โอเคนะฮะ ถ้าหากว่า ใช้กล้องธรรมดาจะไม่ได้ภาพมุมกว้างขนาดนี้นะ เอฟ ซี จะได้แคบๆมากแต่เนี่ยเป็นเป็นมุมกว้างก็ จะเห็นภาพแบบชัดเจน นี่ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาปิด ปึ๊บปิดได้ เอฟ ซี ปิดได้ ยังไม่ทาสีนะเดี๋ยวทาสีแล้วก็เดี๋ยวหาแล้วมาปิดข้างบนผมว่านะ ปิดเป็นแถบข้างบน สวยๆหน่อย โอเคนะครับ เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ พาชมบ้านย่าหน่อย นี่ บ้านห้องแม่โอ้ห้องแม่ติด ปิดหน้าต่างปิดประตูแล้ว เอฟ ซี นี่ ดูนะฮะ ปิดประตูแล้ว นี่เปิดได้เปิดได้ปิดได้ นี่นะ เอฟ ซี ประตูของ อ่าห้องครัวย่าหน่อย เปิดได้นี่ ใช้ลูกบิดสีทองนะฮะลูกบิดสีทอง เปิดเข้ามาปุ๊บแววนี่ กล้องมือถือของผมเนี่ยคงไม่ได้ภาพมุมกว้างขนาดนี้นะฮะ แต่นี่เป็นภาพมุมกว้างของ ห้องครัว เมื่อก่อนก็จะเห็นแคบๆใช่ไหม เอฟ ซี ตอนนี้เห็นมุมกว้างแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมจะพาเดิน ดูบ้านโดยใช้กล้องมุมกว้างตัวนี้ดีกว่าอันนี้เป็นห้องครัวนะฮะ เป็นห้องครัวนี่ นี่ฮะ สวยสวย สวยนะฮะแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะเอาของมาเก็บไว้ในตู้ก่อน เผื่อไว้นะฮะแอบแอบมาเผื่อไว้ นี่เอาไว้ในนี้ก่อนเพราะว่า ถ้าไว้ข้างนอกเดี๋ยวมัน ดูไม่ค่อยสะดวกนะฮะ ดูรกๆอยู่ เป็นไง เอฟ ซี นี่ โอเคเลย เรียบร้อย อึ๊บอ่ะ ก็พี่ถุยก็กำลัง หาฉากของ
นอนกับมัน
ฝ้าด้านบนอยู่นะฮะ ต้องหาฉากนะฮะไม่ไม่ได้ฉากนี่มันจะไม่ประกบกันสนิท โครงก็ ประมาณนี้ครับ เอ ซี อืมโอเคเลย เวลา ปกติแล้วถ้าภาพอย่างเงี้ยมันจะย้อนแสงนะฮะแต่เนี้ยไม่ย้อนแสงถือว่าโอเค ไม่ดำอืม ได้ได้ได้ ถือว่าโอเคโอเคนะครับ เอฟ ซี เมื่อกี้เราก็ไปดูบ้านย่าหน่อยแล้วเรียบร้อย แล้วก็ลองทดสอบประสิทธิภาพของกล้องตัวนี้ดู เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงก็ลองส่งข้อความเข้ามานะฮะภาพที่ออกมาเนี่ยมันมุมกว้างได้เก็บรายละเอียดได้เยอะขึ้นไหมดูสบายตาขึ้นไหมนะฮะเป็นกล้องรุ่นที่ผมโอเคเลยแหละจริงๆผมมีกล้องคล้ายๆแบบนี้อีกหนึ่งตัวเป็นรุ่นนี้ยี่ห้อนี้แต่ว่าเป็นรุ่นเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า หน้าจอของมอนิเตอร์ของเขาเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นแต่รุ่นนี้หน้าจอใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญคือมีโหมด Beauty เอฟ ซี มีโหมด Beauty ก็คือทำให้ภาพเนี่ยดูสวยขึ้นนิดนึงนะฮะ บางทีเนี่ยกล้อง อ่าถ้าเป็นกล้องจริงๆเนี่ยมันจับภาพจับอะไรแล้วเนี่ย มันคมเกินไปแล้วภาพมันมันดูคมเกินไปนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยมันมีโหมดในการปรับภาพให้หน้าแบบว่าดูใสขึ้นนิดนึงนะฮะเผื่อบางทีภาพ แสงมันมืดแสงอะไรเงี้ยมันก็จะปรับให้อัตโนมัติก็ถือว่าน่าจะเป็นกล้องตัวใหม่สำหรับที่ผมจะใช้ในการถ่ายคลิป เพิ่มขึ้นในอนาคตนะฮะ เอฟ ซี ก็คาดว่าจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี ได้ดูต่อไป ในเร็วๆนี้นะฮะจะพยายามสร้างสรรหาคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาในในช่องเพราะว่า ต่อไปเนี่ยน้องเมย์พอคลอดเสร็จนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน่าจะ เตรียมตัวคลอดแล้วก็หลายๆอย่างมันก็จะทำให้ผมเริ่มมองที่ว่าเราจะต้องทำคอนเทนต์แนวใหม่ๆมากขึ้นนะฮะ เอฟ ซี ก็ลองรอดู ด้วยกล้องตัวนี้นะฮะด้วยกล้องตัวนี้ ก็เกริ่นไว้ก่อนนะฮะ เอฟ ซี เป็นยังไงกันบ้างภาพออกมาเป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ MAYDAY STORY สวัสดีครับ เอ๊ทักทายกล้องใหม่หน่อยทักทายหน่อยโอเคสวัสดีสวัสดีทักทายกล้องใหม่หน่อย ทักทายกล้องใหม่หน่อยทำไมทำหน้าอย่างนั้น อืมตกใจตกใจ สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายกล้องใหม่หน่อย หลับอ่ะหลับไปนอน จะนอนอย่างเดียวเลย นะเห็นไหมครับ เอฟ ซี นอนอย่างเดียวเลย